สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพาจัดโต๊ะหมู่นะคะ โต๊ะหมู่วันนี้เป็นโต๊ะหมู่อะไรครับปีหนึ่ง
โต๊ะหมู่ 7ครับ
7
โต๊ะหมู่7นะคะ เพราะว่าวันนี้โรงเรียนของเราจัดกิจกรรมอะไรคะ
พิธีไหว้ครูครับ
จัดพิธีไหว้ครูเนาะมาเลยนะคะ นี่คือปาล์มพี่ปาล์มอยู่ชั้นป
6ครับ
อันนี้คือพี่ต้นกล้าอยู่ชั้นปไหนคะ
6ครับ
ป.6 นะ วันนี้พี่ปาล์มกับพี่ต้นกล้าเนี่ยจะมาจัดโต๊ะหมู่ให้พวกเราได้ดูนะคะ อันดับแรกอะไรก่อนคะ อันดับแรกตัวไหนก่อนเอาช่วยกัน เปิดไฟ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวที่อยู่สูงที่สุด
สูงมากเลย
โอเค ต่อมาก็จะเป็นตัวไหนคะ อยู่ตรงนี้บีสองอยู่ตรงนี้ จะได้เห็นนี่แหละหันข้างหน้าเลย
อันนั้นใจหันใจหันใจ
โอเคครับ ต่อไปเอาไม่ได้พระมานี่มานี่ครูถือรอ
แตกไปแล้ว
แตกไปแล้ว ต่อไป 1 2 3 3 ชิ้น 3 ชิ้นแล้ว ชิ้นที่4ตัวไหนคะ เวลาจัดเราต้องหันหน้าออกมาให้สวยงามนะคะ ต่อมาครับ ชิ้นที่ 5 ต่อมาชิ้นที่ 6 ก็ 7
อันนี้ no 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 no
เหมือนกันหมดและชิ้นที่7นะคะ ทีนี้ต่อไปเราก็จะวางนะคะ วางอะไรก่อนคะ วางพระพุทธรูปก่อนนะ พระพุทธรูปมาพี่หนึ่ง พี่หนึ่งเอาพระพุทธรูปมาครับ
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
พี่หนึ่งเอาพระพุทธรูปมานะคะ วางถึงไหม
ครับ
ถึงไหมเอ่ย ถึงไหมช่วย อึบอึบอึบ
เรามีความสามัคคีกันเป็นธรรมดา
สูงมาก
ไป
แน่นแล้วนะ ต่อไป พระองค์นี้เราเก็บเลยดีกว่า ต่อไปก็จะเป็นโอเค ตัวนี้ดอกไม้คุณครูเอาดอกไม้มาครับ นั่นน่ะเอาดอกไม้สดมาเร็วเดี๋ยวครูใส่ให้
ครับเทียนครับ
ไม่เป็นไร
ว่าทำเสร็จครับ
เทียนเอาออกก่อนก็ได้ อันนั้นแหละครับ เอาดอกไม้มา ตรงนี้เราจะใช้เป็นดอกกล้วยไม้
กล้วยไม้
เราจะใช้เป็นดอกกล้วยไม้ วันนี้จะใช้ดอกไม้สด
หิวจังเลย
หันหน้าอย่าหันตูดให้กล้องหันหน้าให้กล้อง
ที่หลับจะได้คุณค่ะ
เราต้องเอา
ที่รักจะได้คุณค่ะ
ถอดโฟมออก
ครับคุณโฟ
ใส่ได้เหรอใส่ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
เรียบไม้
ไปเอา แจกัน กดก่อนต้นกล้ากดก่อน ตอนนี้เราก็จะจัดแจกันนะคะแจกันอันนี้คือดอกนี้ก็คือดอกอะไรคะมีใครตอบคุณครูได้
ดอกกล้วยไม้ครับ
ถูกต้องครับอันนี้คือดอกกล้วยไม้
บ้านผมก็ปลูกนะครับ สีชมพูแจ่มใส
นี่ดอกกล้วยไม้กระถางต้นไม้เราก็จะวางตรงนี้นะ
นี่โตไว้ไหน
อันนี้เราเสียบไปในตรงนั้นก่อน
ดวงใจเพื่อคนสุด
ขึ้นไปวาง
ยังเบาเลยเดี๋ยวนะจ๊ะ เอาไปแต่งงานกับบี
ตัวนี้วางเลยก็แล้วกัน
สวย
สวยยัง
สวยแล้วเต็ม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 เต
อันนี้คือ็ฝีมือของใครคะ
ม ของครูครับ
ฝี <laughs> มือของพี่ต้นกล้ากับพี่ปาล์มนะคะ สุดยอดมากอ่ะอันนี้เอาไปเก็บไปก่อน อันนี้จะเอาไปไหว้พระอมยิ้มปะเดี๋ยวครูจะพาไปไหว้พระอมยิ้มต่อตามมา
เอาไปไว้ไหนครับ เอาไว้แอบ
เอาไว้แอบๆก็ได้ไป
เฮ้ยตอนนี้จำได้เลยดอกไม้ไฟ
ไป ตามมาครูจะพาไปไหว้พระอมยิ้ม
ตามมาตามมาตามมา
อะไรสปายปวดขามากเลยนะคะตอนนี้ กล้าเดินนำหน้าเร็วปีสอง
นี่แหละ
ไป ตอนนี้กำลังจะพาไปไหว้พระอมยิ้มนะคะหลวงพ่ออมยิ้ม เป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียนของเรานะคะ ยังไม่มากวาดตรงนี้เลยเหรอ
หนูกวาดไม่ได้เพราะหนูไม่ใช่ผู้ชาย
ผู้หญิงก็กวาดได้ลูก
เออ
เปลี่ยนน้ำ อ่ะไปใส่น้ำมา
เพิ่งเหลืออีกแจกันหนึ่ง ไปซื้ออีนึงเอานี่
ครบ2 นาทีแล้วครับ